สาลิกาลิ้นทองหรือสาลิกาคู่เป็นความเชื่อมาแต่โบราณจากนกชนิดหนึ่งที่มีเสียงไพเราะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูหาคู่นกสาลิกาจะส่งเสียงร้องได้ไพเราะมากที่สุดจึงส่งผลให้กลายมาเป็นเครื่องรางในรูปแบบของนกสาลิกาที่มีทั้งคาถาบูชาสาลิกาการบูชาสาลิกาลิ้นทองการบูชาสาลิกาคู่และการสักยันต์สาลิกาโดยมีความเชื่อว่าสาลิกาลิ้นทองหรือสาลิกาคู่ช่วยส่งเสริมเสน่ห์เมตตาความรักเรียกทรัพย์และโชคลาภได้อีกด้วย การพกสาริกาติดตัวสามารถพกร่วมกับพระได้เพียงแต่ต้องแยกให้สาริกาอยู่ต่ำกว่าพระโดยสามารถห้อยพระไว้ในส่วนอวัยวะที่อยู่สูงเช่นตั้งแต่ศีรษะไปจดถึงหน้าอกส่วนสาริกาควรอยู่ต่ำลงมาเช่นคาดเอวพกใส่กระเป๋ากางเกงหรือกระเป๋าสะพายเป็นต้น การจุดธูปสวดคาถาบูชาสาริกานั้นควรพนมมือแล้วตั้งจิตให้มั่นอาราธนาพุทธคุณของสาริกาให้บังเกิดสามารถสวดคาถาบูชาสาริกาตามแต่คาถาของแต่ละสำนัก